เพื่อนๆเมื่อเราพูดถึง Suzuki Smash ซึ่งมีอาการเร่งไม่ขึ้นนั้นนะครับ เกิดได้จากหลายสาเหตุและก็ ตอบคอมเมนต์นะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่ารถ Suzuki Smash มีเสียงดังย้อนออกทางคาร์บูเรเตอร์นะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมารวบยอดเล่าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับอาการเร่งไม่ขึ้นของ Suzuki Smash นะครับว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างมีที่ไปที่มาที่แก้ที่เราจะต้องแก้ไขตรงไหนบ้าง YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกช่องสำรองช่องที่2นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับ ที่มีเพื่อนๆถามเข้ามาผมก็เคยทำคลิปไปแล้วในช่องหลักนะครับ ก็คือนะครับวิธีการแก้ไขปัญหาอาการของสแมชเร่งไม่ขึ้นนะครับ ก็ได้ทำคลิปไปนะครับ แต่ก็ยังมีเพื่อนถามเข้ามา บ่อยๆนะครับ ก็เลยนะครับคลิปนี้ก็จะมาเล่าเรื่องมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจแล้วก็นำแนวทางไปใช้ในการแก้ไขปัญหานะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปฟังอาการนี้ของรถ Suzuki Smash กันบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ซึ่งนะครับเมื่อกี้นะครับเวลาที่ผมนะครับ บิดคันเร่งเวลาผมเร่งขึ้นไปนิดนึงรถก็จะมีอาการวูบดับนะครับถ้าเร่งขึ้นเยอะมันก็วูบดับ แต่ถ้ายกคันเร่งนะครับ มันก็เดินเบาไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับรถในเคสนี้นะครับ สาเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็เกิดมาจากนะครับกรณีของก๊อกน้ำมันเสียหายนั่นเองนั่นก็เป็นปัญหาที่หนึ่งนะครับ เท่าที่นะครับเจอปัญหามาในกรณีที่น้ำมันท่วมน้ำมันหนานะครับ ไม่ว่าจะเกิดจากก๊อกน้ำมันหรือว่าตัวคาร์บูเรเตอร์เองนะครับ สิ่งที่เราจะสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือจะมีไอน้ำมันพ่นออกมาทางคาร์บูเรเตอร์มีเสียงดันย้อนออกมาจากทางคาร์บูเรเตอร์นะครับ อย่างเช่นในรถคันนี้นะครับในเคสนี้นะครับน้ำมันแอบลงมาทางสายดูดของก๊อกน้ำมันหรือว่าสาย vacuum นั่นเองนะครับทำให้นะครับรถมีอาการอ้วกน้ำมันน้ำมันท่วมน้ำมันหนานะครับ ก็เลยมีอาการเดินเบาไม่ได้ แล้วก็เวลาเร่งขึ้นรอบเครื่องที่สูงนะครับ มันจะดูดน้ำมันลงมาทางสายดูดหรือว่าสาย vacuum นั่นเองนะครับ เคสแบบนี้ให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนก๊อกน้ำมันไปเลยนะครับ ทุกท่าน นอกจากนะครับ กรณีที่น้ำมันท่วมแล้วนะครับ น้ำมันท่วมทางน้ำมันลงทางก๊อกน้ำมันหรือว่าคาร์บูเรเตอร์ของเราอาจจะเสียอาจจะสึกหรออาจจะไม่ดีนะครับทำให้รถมีอาการส่วนผสมหนามันดันย้อนออกมาทางคาบู สาเหตุต่อไปนะครับที่จะทำให้รถของเรานะครับมีอาการดันย้อนออกมาทางคาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆนะครับเอาเป็นว่านะครับอาการนี้นะครับนอกเสียจากว่านะครับรถของเราจะมีอาการดันย้อนออกมาทางคาร์บูเรเตอร์แล้วนะครับ ก็ยังมีอาการเร่งไม่ขึ้นนะครับปะปนมาด้วยนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือ อาการของ โซ่ราวลิ้นหย่อน mark เลื่อน mark กระโดด mark ไม่ตรงนะครับซึ่งอาการแบบนี้จะมีเสียงดันย้อนออกมาทางคาร์บูเรเตอร์แถมด้วย ลูกไฟหรือว่าไฟเป็นก้อนนะครับดันออกมาทางหน้าคาร์บูเรเตอร์เลยทำให้เราตกอกตกใจนะครับว่าไฟจะไหม้รถนะครับสาเหตุแบบนี้เกิดขึ้นได้กับรถทุกรุ่นที่มีการตั้ง mark ไม่ตรงนะครับเพื่อนๆตั้ง mark ไม่ตรงแล้วมันจุดระเบิดผิดจังหวะนะครับมันดันไปจุดระเบิดในจังหวะที่ ID กำลังจะปิดสนิทนะครับมันก็เลยมีไฟแวบออกมาทางคาร์บูเรเตอร์นะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับทุกท่าน ลำดับต่อมานะครับเพื่อนๆก็นะครับเพื่อนๆอย่าลืมว่าในรถตระกูลซูซูกินะครับในรถตระกูลซูซูกิที่มีกล่อง CDI รถซูซูกิที่เป็นกล่อง CDI นั้นนะครับเป็นวงจรจุดระเบิดแบบ DC CDI รถพวกนี้รถกลุ่มนี้นะครับจะต้องมีแบตเตอรี่นะครับถ้าไม่มีแบตเตอรี่รถของเราจะเร่งไม่ขึ้นนะครับรถของเราจะเร่งไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับแล้วก็คงคิดคำถามไว้ในใจแล้วล่ะนะครับ ถ้ารถผมนะครับถ้ารถของเราขับไปแล้วเกิดฟิวส์ขาด หรือว่าถ้าขับไปเกิดแบตหมด แบบนี้ผมก็ขับกลับไม่ได้สิครับใช่ไหมนะครับคำถามมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ในรถตระกูลซูซูกินะครับไม่ว่าจะเป็นเบสเป็นกลุ่มของน่าจะเป็น สแมัชขึ้นไปแล้วกันนะครับเบสผมจำแผ่นชาร์จไม่ได้แต่ก็น่าจะเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับเบสสแมชนะ แผ่นชาร์จของเบสของสแมชนี้นะครับจะเป็นวงจรไฟแบบว่าคงที่สม่ำเสมอนะครับไม่สร้างมาเผื่อเลยนะครับจะไม่เผื่อวงจรอื่นวงจรใดเลยนะครับ กรณีแบบนี้แผ่นชาร์จไม่ได้เสียนะครับเพื่อนๆแผ่นชาร์จไม่ได้เสียแต่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปใช้แผ่นชาร์จของ Yamaha จะเป็น Yamaha Mate 100Y 100 Bel 100 Bel R ก็ได้หรือ จะเป็นของ Yamaha Mio ก็ได้นะครับไฟชาร์จมันจะมาแรงแรงกว่าเดิมนะครับถ้าใส่แผ่นชาร์จพวกนี้เข้าไปแล้วนะครับก็นะครับสามารถถอดแบตเตอรี่ขับได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับแผ่นชาร์จผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะสีสายไฟนะครับ เอาของ Yamaha มาเสียบเข้าได้เลยนะครับสำหรับแจ็คแผ่นชาร์จกับแผ่นชาร์จนะครับเพื่อนๆทุกท่าน อีกหนึ่งสาเหตุนะครับเพื่อนๆที่ทำให้รถของเรานะครับมีเสียงดันย้อนออกมาทางกรองอากาศหรือว่าทางคาร์บูเรเตอร์นะครับ ก็คือระยะห่างของวาล์วนั่นเองนะครับทุกท่านถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับเคยใช้รถมิตซูบิชิในตระกูล L200 ไซโคนสตาร์ด้าหรือว่าเครื่องยนต์ทางการเกษตรรถไถนาเดินตามคูโบต้านะครับถ้าเมื่อไหร่ วาล์วห่างนะครับวาล์วห่างจะมีเสียงดันออกย้อนออกมาทางท่อไอดีหรือว่าทางกรองอากาศเพื่อนๆจะได้ยินเสียงอย่างชัดเจนเลยถ้ากรณีมีเสียงดัน มีเสียงดังดันย้อนออกมาทางกรองอากาศนั่นก็คือระยะห่างของวาล์วมันมากเกินไปดังนั้นในรถมอเตอร์ไซค์ของเราก็เหมือนกันก็ควรที่จะทำการปรับตั้งระยะห่างวาล์วให้ได้ค่ามาตรฐานด้วยนะครับเพื่อนๆและสิ่งสุดท้ายนะครับที่ทำให้รถของเรามีอาการดันย้อนออกมาทางคาร์บูเรเตอร์นะครับดันออกมาทางกรองอากาศนะครับนั่นก็คืออาการของรถที่มีท่อไอเสียอุดตันนะครับก็คือท่อไอเสียของเราอุดตันแถมอาการนี้นะครับจะทำให้รถของเรานะครับ บางคันสตาร์ทติดได้บางคันสตาร์ทติดไม่ได้นะครับบางคันติดได้ขับได้แต่เมื่อไปถึงความเร็วประมาณ 40-50 รถมีอาการวูบดับแล้วก็เร่งไม่ขึ้นในที่สุดนะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้รถเร่งไม่ขึ้นสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็จะมาสรุปงานให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่าสาเหตุที่หนึ่งละรถเร่งไม่ขึ้นนะครับมีเสียงดันย้อนออกทางคาร์บูเรเตอร์นะครับจะมีองค์ประกอบอยู่ประมาณ 4-5 อย่างด้วยกันนะครับให้เพื่อนๆไป ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ที่ถามเข้ามาเป็นรถของซูซูกินะครับซูซูกิก็จะมีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าจะเล่าให้ เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คทีละอาการก่อนนะครับอาการแรกก็คืออาการส่วนผสมหนาอันเนื่องมาจากน้ำมันเบนซินท่วมน้ำมันเบนซินลงเยอะไม่ว่าจะเป็นความสึกหรอของคาร์บูเรเตอร์นะครับหรือว่าอาจจะเป็นก๊อกน้ำมันอุดตันนะครับหรือกรองอากาศอุดตันให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คนะครับว่ารถของเรามีควันดำหรือไม่ถ้ามีควันดำก็คือน้ำมันเบนซินลงเยอะน้ำมันหนานะครับทุกท่านนะครับลำดับที่2ต่อมาเลยนะครับลำดับที่2ต่อมาก็คือเรื่องของนะครับแบตเตอรี่นะครับรถซูซูกิจะต้องมีแบตเตอรี่นะครับถ้าไม่มีแบตนะครับรถมันจะเร่งไม่ขึ้นรวมไปจนถึงปลั๊กหัวเทียนหัวนกกระจอกนะครับต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะครับรถมันถึงจะเร่งขึ้นดีนะครับเพื่อนๆนะครับการที่รถเร่งไม่ขึ้นจุดระเบิดผิดพลาดจุดระเบิดไม่ตรงตามตำแหน่งก็มีผลทำให้เสียงดันย้อนออกมาทางคาร์บูเรเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่าน ลำดับที่3นะครับลำดับที่3นะครับก็คือเรื่องของ mark นะครับ mark ตรงนี้ก็คือ mark โซ่ราวลิ้นกับ mark จานไฟถ้ามันไม่ตรงนะครับการจุดระเบิดสเปะสปะนะครับ วาล์วเปิดปิดผิดจังหวะทำให้มีลูกไฟนะครับกระเด็น ย้อนออกมาทางคาร์บูเรเตอร์นะครับวันนี้อาจจะทำให้ไฟไหม้รถได้มีเสียงจามตุ้มตั้มออกมาทางคาร์บูเรเตอร์ดันย้อนออกกรองอากาศนะครับก็ให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆลำดับต่อมาก็ นะครับเรื่องของนะครับลำดับที่4ก็คือเรื่องของ ระยะห่างของวาล์วนะครับระยะห่างของวาล์วนะครับถ้าวาล์วมันมีระยะห่างมากเวลาวาล์วมันดีดตัวนะครับเวลาวาล์วมันดีดตัวมันจะมีเสียงดังตบตบตบนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นในเสียงพวกนี้มันจะดันย้อนออกมาทางกรองอากาศได้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็ควาล์วการตรวจเช็ควาล์วมีผลหนึ่งวาล์วเงียบเครื่องยนต์เงียบมันไม่มีเสียงดังแป๊กๆสองมันไม่มีเสียงดันย้อนออกคาบูสามอัตราเร่งของเราจะดีนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็ลำดับที่5นะครับ ก็คืออาการของท่อไอเสียอุดตันนะครับดังนั้นให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คด้วยนะครับว่า รถของเรานะครับ ถอดท่อไอเสียออกรถเร่งได้ไหมถ้าถอดท่อออกรถเร่งได้แสดงว่าท่อตันถ้าถอดท่อไอเสียออกไม่มีเสียงดันย้อนไปทางคาร์บูเรเตอร์รถสตาร์ทติดง่ายนะครับพิจารณาด้วยนะครับเรื่องของท่อไอเสียอุดตันนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ผมจบไว้เพียงเท่านี้ให้เพื่อนๆนะครับไปทำการตรวจเช็คตามนี้เลยนะครับที่เล่ามาที่เว้ามานะครับทั้งหมดนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับสามารถนำไปใช้ได้กับรถทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ